อุ้ย มือคนก็แข็ง เห็ดก็เยอะ โอ้ยมาทางกระจุกเลย เนี่ย สองเด้งสามเด้งเอ้า มอดก็มอดเถอะปะ รอยหมีก็ระเบิก เลาะหัวตอนี่เต็มไปเลย นางเยอะมาก นี่วางไว้นี่ ค่อยว่ากัน ชาก็จะว่ากันเด้อ ตอนนี้ขาไม่ไหวแล้วจ้ะ หนาวจนชาหมดละ ป่าสวยเห็ดงามอีกแล้วจ้ะ อุ้ย เยอะไปหมดจ้ะ ช่วงนี้เห็ดจะเยอะเด้อ คือว่ามัน ขึ้นเขาเรียกว่า มันโทมแล้วจ้ะ อุ้ยหล่นอุ้ยดอกใหญ่ด้วยหล่น เสียดาย มันจ้ะ ข้างหน้านู้นก็เต็ม นี่อีกดอน ยอมงานเข้าเด้อเพื่อความมันของ FC ค่ะ ขอเดินถอนเอาเด้อ ตรงไหนมันเยอะๆค่อยคานเก็บ อุ๊ยอันนี้เห็ดพิษอยู่ตรงนี้ไม่กล้าเอา สวยๆจ้ะ เห็ดป่านี่สวยมากเลย ดอกหนึ่งเราก็ถอนเอา มือก็แข็ง งามเป็นดอกกุหลาบเลย ป่าสวยสวยพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดไว้หลายกองละ เดี๋ยวค่อยไป เก็บตกตัวเอง ป่ามันสวยมาก พวกมอสมันสูงมันเขียวมันก็เลยดอกสวยจ้ะ อันนี้รอยโตมันเราย้ายมาเก็บตั้งแต่ เริ่มต้นฤดู มันยังขึ้นไม่เยอะตอนนั้น ถ่ายมุมกล้องนี้ใช้ได้ไหมจ๊ะ พิมพ์มาบอกเด้อ จะลมไปถึงไหน มันลมมากเลยพี่น้องคะ โอ้ เนี่ยถึงบอกว่าถ้ามันลมก็ กลัวคือกันเด้ ต้นคริสต์มาสมันนักลูกมันจะ ล่มง่ายจ้ะ ถ้าต้นไหนมีลูกดกๆอ่ะ เวลาลมแรงๆมันจะ โค่นมาฟาดเรา ก็ระมัดระวัง นู่นเดี๋ยวไปตามเก็บ ตอนนี้อยู่ตรงนี้ ในเป้ก็นักแล้ว ผลในการถอนเห็ดจ้ะ อุ้ยดอกสวยแท้พี่น้อง มีแต่ดอกสวยๆเลย ดอกใหญ่มาก ดู หล่น แล้วหล่นอีก งามมาก อันนี้เป็นลาเด้อ มีอีกดอกจ้ะ สวยๆ สภาพอากาศวันนี้เด้อจ้ะเด้อ ขาเห็ดแข็งปอกๆแล้ว ถ้าขาเห็ดหักแข็งปอกๆนั่นหมายถึงมันหนาว มันยิ่งแต่หนาวลงเด้อ ขาเห็ดมันก็เลยกรอบจ้ะ เริ่มจะเหยียบเห็ดขออนุญาตเด็ดเอาเด้อ มันอยู่ในดงเบอร์รี่นี่ เยอะอยู่จ้ะ คานเก็บไม่ได้ดอกอันนี้มันทีละดอกสองดอก ภาพจะออกมาประมาณนี้จ้ะ จะเด็ดเอาเฉพาะดอกที่ว่ามันกินได้เด้อ มันเสียเราก็มองออกอยู่ ก็ไม่ต้องเอาไป ฝากเป็นกำลังใจด้วยเด้อจ้ะเด้อ โอ้ยนู่น เต็มไปหมดเรียนเก่าตัวเอง เห็ดสวยๆจ้า ดอนนี้ไอ้ ขาเห็ดไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ไม่ค่อยเสียเท่าไหร่ เห็นไหมถ้าว่ามันเสียเราจะตัดลึกหน่อยอันนี้มันไม่ค่อย นั่นเท่าไหร่ ยังสวยอยู่คือว่าลาตุเวียละ สวยอยู่จ้ะ อันไหนมันเสียเราก็ตัดออกลึกเด้อ อันนี้มันไม่เสียเยอะเราก็บอกว่าเสียไม่เยอะ ที่ชานี่อะไรมือแข็งเด้อจ้ะเด้อ ตรงนี้คนรู้หลายคน เก็บไม่ทันกันนู่นดอกใหญ่ๆ ไปเอาดอกใหญ่ๆเด้อจ้ะเด้อ นี่สวยๆจ้า เดี๋ยวดอกเล็กๆถามเอาไหม คุณภาพดีก็เอาจ้ะ ดอกนู้นก็เน่าดอกนี้เอาได้ กำเห็ดจนนั่นไม่ลงอ่ะ ดู นิ้วมือแข็งหมดเลย หนาวจนมือแข็ง ถึงบอกช้าหน่อยอะไรก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเด้อ เราอยู่กับความหนาว ไปก็ขึ้นมา โซลมิแยตึน บอกมือแข็งหมด ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายสนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยเด้อค่ะเด้อ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะตัวบนนะคะบนสุดจ้ะ มันจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ถ้าเราเดินเด็ดเด็ดเอาเด็ดเอาเด็ดเอานะแป๊บเดียวก็เต็มตะกร้ากลับบ้าน ถ้าเราถอนงานมันจะเข้าแบบนี้แหละค่ะ ทั้งหนาวทั้งเหนื่อยทั้งหิว เนี่ยอันนี้ก็ ที่ถอนนี่ก็ ยายสนไม่มากองให้อุจจาตาเด้อ ตรงนี้เห็ดดอกสวยอยู่ เพราะว่า ยายสนมาเก็บรอบที่ 3 แล้วมันก็เลย เหลือดอกสวยให้เก็บอยู่ ยายสนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ๊ะเด้อ กราบขอบพระคุณมากๆ ทุกไลค์ทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลัง เดี๋ยวจะไปป่าอีกข้างหลังฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ เพราะอะไรเพราะว่าป่าตรงข้างหลังยายสนเนี่ย มาเก็บ 3-4 รอบแล้ว แล้วทีนี้ไอ้ดอกที่ว่ามันเน่ามันเปื่อยมันก็ ไม่ค่อยจะมีมันจะมีแต่ดอกสวยๆให้เก็บแล้วจ้ะ เห็ดขึ้นใหม่ ยังมีให้เก็บอยู่จ้ะ เดี๋ยวเราจะจบคลิปแล้วเด้อค่ะเด้อ พี่น้องคนไหนไม่รีบร้อนก็ ตัดขาเห็ดด้วยกันก่อนจ้ะ ถ้าถอนไปเลยถอนใส่ตะกร้าเลยมันก็ จะได้ เต็มตะกร้าเร็วๆกลับบ้านเร็วๆ อันนี้ที่เรา มาถ่ายทำละเอียดยิบให้พี่น้องได้ดูได้ชมนี่แหละค่ะ ถึงบอกว่าบางทีก็ขอโทษขออภัยผิดพลาดประการใดก็ขออภัยเพราะว่าเรา ถ้าเราถอนมามันเป็นแบบนี้ หนาวๆก็ทรมานจ้ะ ถอนเสร็จแล้วพอปิดกล้อง เราก็มานั่งตัดแบบนี้ คลิปนี้เลยถ่ายทำให้พี่น้องได้ดูได้ชมว่าละเอียดยิบว่าเราทำยังไง เวลาเราถอนเห็ดมาแล้วมันจะประมาณนี้จ้ะ พอปิดคลิปก็มานั่งถอดนั่งตัด หนาวเลยจะเด้อสั่นแล้วจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะกราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุกเลิฟทุกกำลังใจค่ะ ดูแลสุขภาพกันค่ะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะหนาวจ้ะ หนาวหนาว ขอถมรากอันนี้ก่อน ก่อนจะไปเจอกันคลิปหน้าเด้อถามว่าจะกลับบ้านหรือยัง ยังจ้ะข้างหน้านู่น เห็ดยังเต็มอยู่ ถมรากอันนี้ก่อน หนาวแล้วจ้ะจะเอาเห็ดที่อันนี้ใส่ตะกร้าด้วยเอ้ยใส่เป้ สะพายไปต่อจ้ะบ๊ายบายรักทุกคนค่ะสวัสดีค่ะให้ปากกากิเล